เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับและในวันนี้เราอยู่กับ map Anime Champion Simulator นะใช่ครับตามปกคลิปเลยวันนี้พี่จะมาสอนคุณผู้ชมเดิน quest ใน map ใหม่นะครับมหาเวทผนึกมารนั่นเองเห็นหลายคนงงกันเยอะมากๆเลยนะฮะจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยนะครับร้าน EZCry Store บริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันพร้อมรับฟาร์มสุดแจ่มและยังจำหน่ายโค้ดแต่งตัว Roblox อีกด้วยใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยมาเดี๋ยวพี่จะเริ่มจาก quest เอ็น พี ซี ตัวนี้ก่อนนะครับ Agent ก็เป็น quest ให้ฆ่ามอนทั่วไปเลยนะครับไม่ยากเปิดมาดูได้นะครับว่าให้ฆ่าตัวอะไรบ้างมีฆ่า Blitz Curse Fly Curse นะครับ Blitz Curse ยี่สิบห้าตัว Fly Curse ห้าสิบตัวก็สามารถยืน เอ เอฟ เค ตรงนี้ได้เลยนะฮะเพื่อฆ่า Fly Curse ห้าสิบตัวนะระหว่างนี้ก็แกะขนมแกะนมแกะน้ำมากินก่อนได้นะค่อนข้างจะเยอะนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเก็บ Fly Curse หมดแล้วนะครับก็มายืนจุดตรงนี้ต่อจุดตรงนี้นะครับเราจะได้ค่า Blitz Curse ทีละสองตัวนะครับก็ถือว่าแจ่มมากๆนี่สองตัวเลยนะครับโคตรดีตรงนี้นะฮะเป็นตัวคล้ายๆทรายอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้ quest ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมากดส่ง quest ในนี้นี่ complete ไปได้เลยนะครับ agent ก็จะให้ quest ต่อไปมา quest ต่อไปก็คือฆ่าบอสด้านบนไอ้บอสตัวขาวอ่ะคุณผู้ชมตัวใหญ่โตมโหฬารตัวนี้เมื่อฆ่าตัวนี้เสร็จนะครับมันก็จะมีให้ฆ่าอีกเป็น quest ฆ่ามอนทั้งหมดจริงๆนั่นแหละไม่ได้พูดเล่นนะฮะต่อไปให้ฆ่า Flinger Flinger ก็คือตัวขาวตัวนี้มาหน้าโรงเรียนนะครับนี่อยู่โซนหน้าโรงเรียนยืน เอ เอฟ เค ตรงนี้ได้เลยนะเพราะว่าตั้งสิบตัวเลือดก็เยอะด้วยนะครับตัวนี้ตัวท้ายและเรียบร้อยครับ quest เสร็จส่ง quest ให้เรียบร้อย quest ต่อไปก็ยังมีอีกนะครับเข้ามาในโรงเรียนเลยนะครับก็จะเป็น quest ให้ฆ่า Cursed Finger นะครับนิ้วต้องสาบนั่นเองเป็นมอนนะครับคุณผู้ชมก็เดินมาตามทางนะเดินตามพี่เลยก็ได้นะเอาจริงแอบ <laughs> ค่อนข้างจะหลงทางนะครับคุณผู้ชมหลงทางจัดอะเออ <laughs> แต่ดูตามได้อยู่นะนี่ให้เรามาหา ที่มันเขียนว่า ดี พี เอส หนึ่งล้าน หนึ่งล้านนะครับคุณผู้ชมหนึ่งล้านเนาะ นี่ตรงนี้ทำลายไปเลยนะครับ ถ้า ดี พี เอส เราไม่ถึงเนี่ยก็จะทำ quest นี้ต่อไม่ได้ประมาณนั้นเข้ามาตรงนี้ให้ฆ่ามอนตัวนี้เสร็จแล้วส่ง quest อ่าแค่นี้อันนี้ quest โคตรง่าย quest ต่อไปเป็น quest ที่หลายคนมีปัญหากันเยอะมากๆเลยนะฮะเราจะต้องออกมาด้านนอกโรงเรียนก่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็ตามน้องหมีแพนด้าไปได้เลยนะ quest นี้เนี่ยใครที่พลังโจมตีน้อยนะฮะไม่ถึงห้าล้านเนี่ยไม่ผ่านแน่นอนนะครับ ดี พี เอส ต้องมากกว่าห้าล้านหรือว่าห้าล้านนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องพังตะแกรงตรงนี้ไปนะถ้าพังไม่ไหวก็จะทำ quest ต่อไม่ได้นะครับฟาร์มกันนานอยู่นะคุณผู้ชมพยายาม up level ตัวละครให้ได้เยอะๆแปดสิบบวกก็น่าจะพังได้หมดแล้วนะเมื่อพังมาได้แล้วนะครับ quest ก็จะเสร็จเลยส่ง quest ให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมมันก็จะให้ quest มาอีกนะอันนี้คือ quest จาก agent quest ต่อไปนะครับก็คือให้ฆ่ามอนในนี้นี่แหละนะคุณผู้ชมก็จัดการเลยฮะ <laughs> ไม่ยากไม่ยากอันนี้นะครับไล่ฆ่ามอนให้หมดคุณผู้ชมมอนก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ตั้งค่าโจมตี auto attack ล็อกมอนไปได้เลยนะครับ ตาม quest เนาะอ่าเมื่อเสร็จแล้วนะครับ อันแรกเนาะ Slime Curse นะครับ ต่อไปก็เหลือ Silver Curse Silver Curse มัน ยี่สิบห้า ตัวนะ เยอะอยู่นะครับ ก็เดินวนตรงนี้แหละ มันจะได้รอบละ สาม ตัวนะครับ มันจะเร็วกว่ามากๆ วิ่งตามขอบตามมุมตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วครับ quest นี้ ต่อไปก็จะเป็น quest สุดท้ายแล้วนะครับ จาก agent ก็คือให้ฆ่าบอสนะครับ วิ่งมาตรงนี้ นี่จะเจอบอสนะครับ ตัวนี้นะ เลือดเยอะนะครับ แต่เป็นที่ฟาร์มเงินที่ดีสุดแล้วในตอนนี้ ล็อกไปเลยครับบอส enemy ระหว่างนี้ครับ ระหว่างฆ่าบอสก็จะมาสุ่มนู่นนี่นั่นได้เลยนะคุณผู้ชม สุ่มตัวละครรอได้ เลือดมันเยอะจริงนะฮะ โอเค บอสตุยเลยฮะคุณผู้ชม ส่ง quest ให้เรียบร้อย สิ่งที่เราได้จาก quest agent นะครับ หรือว่า Cursed City เนี่ย ก็จะเป็นแต้มอัปเกรดการเคลื่อนไหว ส่วนตัวแล้วแนะนำให้อัป dash นะ เอาจริง dash สำคัญมากนะฮะ ในการลง raid นะตอนนี้นะ quest ต่อไปจะเป็น quest สั้นๆนะครับ จาก เอ็น พี ซี Wisdom Clock นะครับ รับ quest ให้เรียบร้อย และมาที่โรงเรียนโรงเรียนเดิมเลยนะฮะ <laughs> เดินมาตรงนี้ ลงมาตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชม จะเจอตรงนี้นะครับ Skin Reforger อ่านงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ repair ให้เรียบร้อยนะครับ และต้องมีเงินด้วยนะ quest นี้นะครับ มีเงิน สองร้อยห้าสิบ ล้านนะ แล้วก็ repair ไปแค่นั้นนะครับ เป็นการสร้างแกน warp นะครับ ก็ให้เข้า warp ไปเลยนะคุณผู้ชมทำตาม quest ได้เลยนะทำตามนี้นะครับ มาตรงนี้ครับ แถวที่สุ่ม curse นะ แล้วก็ให้เลือก item นะครับเพื่อ reroll แต่ตอนเนี้ยเห็นไหมว่าเราเนี่ยไม่มีเศษเหล็กนะครับ มันก็จะให้ quest เก็บเศษเหล็กนะครับ สิบ ชิ้น วิธีการเก็บเศษเหล็กนะครับก็คือย่อย skin ของเรานั่นเอง skin นะครับจะได้จากการลง raid เนาะก็เอา skin ที่เราไม่ใช้นี่แหละ มาย่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าระดับไหนเนี่ยได้กี่อันบ้างนะ เอาเป็นว่าย่อยๆไปเลยนะครับ <laughs> เลือกอันที่ไม่ใช้ก็พอเนาะโอเคเรียบร้อยครับ quest เสร็จแล้ว ส่ง quest ไปเลยจ้า Wisdom Clock ก็จะให้ quest ต่อไปครับ ก็คือเอา skin ที่เราอยาก reroll พวก skin เนี่ยมันจะมีระดับเขาเรียกว่าอะไรอะ roll ของมันอะคุณผู้ชมเออเอาเป็นว่านี่แหละเป็นเอ่อที่ reroll นะครับ ประมาณนั้น อาจจะงงนิดนึงนะ แต่สมมุติว่าเราได้ชุดมาเนี่ย ชุดก็จะมีหลายเกรดใช่ไหมชุดที่แบบ perfect หรือว่าชุดที่มันไม่ดี เราก็สามารถ reroll หาชุดที่มันดีได้ เป็นจุดที่ดีมากๆสำหรับอัปเดตนี้นะ ชอบมากอันนี้นะครับ จะได้มีแรงบันดาลใจในการลง raid โอเคโอเค ต่อไปเป็น quest สุดท้ายแล้วนะครับ เป็น quest จาก เอ็น พี ซี คิโยมินะครับ quest นี้ทำเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้สัตว์ขี่นะครับ เป็นหมาปู เฮ้หมูป่า เฮ้ย หมาป่า เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ไอ้ <laughs> แบ้ เอาเป็นว่ามาตรงนี้ครับคุณผู้ชมจำบอสที่เราเคยตีได้ไหม เอาเป็นว่ามาตีบอสตัวนี้ Cursed Finger นะครับ เพื่อหา Cursed Finger สิบ อัน นี่ตรงนี้นะครับ มาตีไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม drop ค่อนข้างจะยาก แต่ก็ drop อยู่นะครับ นี่เห็นไหม จะเป็นนิ้วนะครับ นิ้วสุกุนะ เออ ประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชม นิ้วต้องสาบนะครับ หา สิบ อันนะคุณผู้ชมก็ฟาร์มแป๊บหนึ่งยืน เอ เอฟ เค สุ่มไปด้วยก็ได้นะครับ ได้แล้วสิบสี่ อัน อันนี้ฟาร์มมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็เมื่อเสร็จสิ้น quest นะครับ เราจะได้สัตว์มาส่ง quest ก่อนจ้ะ ตรงนี้ อ่า คิโยมิก็จะให้สัตว์ขี่มานะครับเป็นน้องหมาปูไว้ฮาวนะครับหมาป่านั่นเองคุณผู้ชมนี่โคเทเป็นไง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ map นี้ quest น่าจะมีแค่นี้แหละเพราะว่าเดินรอบๆแล้วก็มีแค่นี้นะครับส่วน map นี้เนี่ยจะมีให้เก็บสปิริตด้วยนะคุณผู้ชมประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบคลิปนี้มากๆฝากกันกด sub ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ